สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีวัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับผม พร้อมพิธีหล่อแม่นางกวักและหล่อพระ ศรีอริยเมตไตรด้วยนะครับผม วันนี้ได้ทำบุญทีเดียวสามช้อยเลยทีเดียวครับ พิธีเททองหล่อพระพร้อมกับพิธีทอดกฐินสามัคคีวัดสว่างชาติประชาบำรุงวันนี้วัดแตกเลยนะครับผม ขณะนี้ฝ่าย หลวงพ่อก็ได้แจกทุนการศึกษา แต่เด็กนักเรียน ประมาณสองร้อยกว่าทุนเลยทีเดียวนะครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิชมร่วมกันครับ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ วัดสว่างชาติประชาบำรุงตั้งอยู่ที่ ตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนตุลาคมพศสองห้าหกแปดที่ผ่านมานี่นะครับผม ครับขณะนี้ก็เป็นพิธีถวายพระกฐิน ผ้าไตรพร้อมปัจจัยไทยธรรมพร้อมพุ่มผ้าป่านะครับผมเพื่อสมทบทุนสร้าง โบสถ์หรือวิหารหลังใหม่ พร้อมกับพิธีเททองหล่อพระแม่นางกวักและหล่อพระศรีอริยเมตไตรด้วยนะครับ ครับขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพของวัดธรรมกายหลวงพ่อธัมมชโย ได้ถวายกฐิน สามหมื่นวัดนะครับผมพร้อมกับศิษยานุศิษย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน พร้อมทั้งครูบาอาจารย์หรือ อาจารย์ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนได้ถวายกฐินพร้อมกันด้วยนะครับผม สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิชมร่วมกันครับ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกทุกคอมเมนต์ครับ งานบุญต่อไปกิจกรรมงานวัดสว่างชาติต่อไปหรือเป็นงานบุญต่างๆไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกๆคอมเมนต์นะครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ พระครูสิริปฐมมากรเจ้าวาดวัดผู้ใจดี ได้มากระซิบบอกไทยเบาๆว่า ขอบอกขอบใจขอบพระคุณญาติโยมสาธุชนลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษยานุศิษย์ที่เดินทางหลั่งไหลมาร่วมทอดกฐินสามัคคีวัดสว่างชาติครั้งนี้ เป็นบุญกุศลได้ทำบุญร่วมกันพร้อมพิธีเททองหล่อพระแม่นางกวักและพระศรีอริยเมตไตรด้วยนะครับผม เพื่อสมทบทุนสร้างโบสถ์หรือวิหารหลังใหม่ให้แล้วเสร็จ อนุโมทนาสาธุสาธุขอบคุณมาได้ญาติบุญสาธุชน พ่อครัวแม่ครัวหรือ ผู้ที่ออกโรงทานร่วมกัน ได้บุญได้กุศล หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนที่เดินทางผ่านไปมากาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐม เส้นทางมาลัยแมน สะดวกสบาย ที่จอดรถกว้างขวางหลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับผม สาธุสาธุหลวงพ่อยังมี วัตถุมงคลนางกวัก เป็นพุทธคุณธรรมคุณเพื่อแจกจ่ายหรือ ให้ติดไม้ติดมือจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม ชมร่วมกันครับ
นี่ครับกล้องมาทางนี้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 ครับกล้องมาทางนี้ครับหนึ่งสองสามครับโอเคครับ โอเคครับสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับพิธีถวายกฐินหรือทอดกฐินสามัคคีวัดสว่างชาติประชาบำรุงก็เสร็จสมบูรณ์ด้วยดีนะครับผม ต่อไปก็จะไปเป็นกิจกรรมงานพิธีเททองหล่อแม่นางกวักกับพระศรีอริยเมตไตรนะครับ หน้าวิหารชมร่วมกันครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นพิธีออกโรงทานออกบุญโรงทานร่วมบุญร่วมกุศลกับหลวงพ่อหรือวัดสว่างชาตินะครับผม ชมร่วมกันนะครับวันนี้วัดแตกเลยทีเดียวให้คะแนนเต็มสิบเลยครับชมร่วมกันครับ
โอมปู่เจ้า เขาเขียว มีบาทไปคนละใบ ไปแห่รอบโบสถ์แม่ แม่จะไม่อดนะ เงินทองแม่จะไม่ขาด ถ้าใครจะเช่าแม่นางกวักช่วยสร้างโบสถ์ห้าร้อยหนึ่งพันบาท ได้เลยมีจำนวนจำกัดโอ้โห
เอาวันนี้ลงทานคนมากมายครับวัดสว่างชาติประชาบำรุง วันนี้เป็นงานบุญพิธี ทอดกฐินสามัคคีนะครับผม วัดสว่างชาติประชาบำรุง โดยการนำพระครูปฐมมากร พระครูสิริปฐมมากรนะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับผมสาธุสาธุร่วมกันครับ วันนี้คนมากมายครับหลั่งไหลมาที่วัด สว่างชาติประชาบำรุงวันนี้วัดแตกเลยทีเดียวครับวัดแตกเลยทีเดียว วันนี้เป็นพิธีงานเททองหล่อพระด้วยนะครับผมหล่อแม่นางกวักด้วยนะครับช่วงบ่ายครับตอนนี้ช่วงเช้าลงทานมากมายครับร้อยกว่าล้านครับ ตอนนี้ร้อยกว่าล้านเลยทีเดียว ด้านหลังจอนี้จะเป็น ศาลาเพื่อ ถวายกฐินนะครับทอดกฐิน
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับเวลารอคอยพิธีเททองหล่อพระแม่นางกวัก พร้อมกับพระศรีอริยเมตไตรก็มาถึงแล้วนะครับพ่อพราหมณ์ได้เตรียมการ บวงสรวงสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลพร้อมกับแม่นางธรณีหรือเจจีบุรพาจารย์ภายในวัดเพื่อขอพร ให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิกับประธานเจ้าภาพด้วยนะครับที่ได้ร่วมกันพิธีเททองหล่อพระครั้งนี้ ชมร่วมกันครับ
และก็ขอ
เจริญสุขสวัสดี ไปยังท่านประธานในพิธีพร้อมคณะศรัทธาท่านสาธุชนทุกๆท่าน ที่ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมในพิธีอันเป็นมหามงคล ในการเททองหล่อองค์พระศรีอริยเมตไตร
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับเวลาอันรอคอยที่เททองหล่อพระก็มาถึงแล้วนะครับฝ่ายพังฝ่ายช่างก็ได้
พร้อมทั้ง แม่นางกวักสุภาวดีขนาดหน้าตักหกสิบตัน
นำเบ้าหล่อหลอมพร้อมกับพระนุเถรานุเถระนั่งอาสนะพร้อมจยันโตไปพร้อมๆกันนะครับ
ที่จะได้เอาไว้กราบไหว้สักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล
ฝ่ายประธานเจ้าภาพนั่งประจำตำแห้น่งพร้อมหย่อนแผ่นทอง
บัดนี ท่านประธานในพิธีทั้งหมด
หรือแผ่นดวงหรือทองคำแท้ลงไปในเบ้าหล่อหลอมครั้งนี้ด้วยนะครับผม
ได้ประกอบพิธีใน เพียง
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิจะชยันโตออกมาในใจหรือเปล่งเสียงออกมา ก็ได้ในขณะชมคลิปไปท่านก็จะได้รับอานิสงส์หรือเป็นบุญกุศลครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม
นพลักษ์ชัยยันจันทุทอง
ชมร่วมกันนะครับฝ่ายช่างได้นำกระบวยบุญกระบวยเงิน มารับแผ่นดวงแผ่นทองหรือทองคำแท้จากประธานเจ้าภาพหรือประธานฝ่ายสงฆ์แล้วนะครับชมร่วมกันครับ
ครับขณะนี้ฝ่ายช่างได้นำกระบวยบุญกระบวยเงิน กระบวยทองมา รับ แผ่นดวง หรือทองคำแท้เพื่อบรรจุไปใน เบ้าหล่อหลอมเพื่อจะหลอมเหลวให้เป็นน้ำเพื่อไปเทในแม่พิมพ์ของพระนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันนะครับ สาธุสาธุสาธุชมร่วมกันครับ
วันนี้หล่อพระศรีอริยเมตไตรด้วยนะ เป็นพระองค์ที่ห้าพระศักดิ์สิทธิ์
ครับวันนี้มี
บารมีมากที่สุด
ทำงานหล่อพระ
นะครับจงตั้งใจให้ดี
ศรีอา
ทำจิตให้เป็นสมาธิ
จริยเมตไตรด้วยนะครับตามหลวงพ่อบอกไป
นะครับ
กับ แม่นางกวักนะครับ
แล้วก็รอแม่นางกวักสุภาวดีนะครับ
สวัสดีนะครับผมมาอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ ขณะนี้ ฝ่ายช่างก็จะได้นำเบ้าหล่อหลอม มาเพื่อรับแผ่นดวงแผ่นทองที่ ช่างกำลังเตรียมรอไว้อยู่นี้นะครับผม กลับมาแล้วครับ ช่างได้นำเบ้าหล่อหลอมมาแล้วครับ อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันนะครับชยันโตออกมาในใจหรือเปล่งเสียงออกมาก็ได้นะครับผมท่านก็จะได้รับอานิสงส์ไปพร้อมๆกันกับพิธีการงานเททองหล่อพระวัดสว่างชาติประชาบำรุงครั้งนี้ครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันนะครับ ไปครับไปชมร่วมกันบนแม่พิมพ์ครับ
ครับขณะนี้ฝ่ายช่างได้เทน้ำทองที่หลอมเหลวไปในแม่พิมพ์องค์พระแล้วนะครับผม อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายนะครับว่าวัดสว่างชาติประชาบำรุงจะมีงานกิจกรรมงานบุญอะไรต่างๆนั้นไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกทุกคอมเมนต์ครับ ครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ของวัดสว่างชาติประชาบำรุงพิธีเททองหล่อพระศรีอริยเมตไตรพร้อมกับพิธีเททองหล่อแม่นางกวักนะครับผม ท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติใจบุญสาธุชนทุกท่าน จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป
นะครับพระครู
ขอให้แม่นางกวัก คุ้มภัย
น้ำมนต์ด้วยนะ
ตลอดปีตลอดไป ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้มีทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเทมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง เสริมยศเสริมลาภขอให้มีแต่ความสุข ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขด้วยนะครับผม ท้ายสุดสุดท้ายนี้พิธีเททองหล่อพระพร้อมกับแจกวัตถุมงคลแม่นางกวักในวัน กฐินสามัคคีวัดสว่างชาติประชาบำรุงและพิธีเททองหล่อแม่นางกวักพระศรีอริยเมตไตรไปพร้อมๆกัน ท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อนขอคำว่าสวัสดีมีชัยโชคดีมีสตางค์ใช่นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม ล่ำลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ
เอาแล้ว
หลวงปู่ก็ที่มาแจกบ่อยๆนะ